On the ground. Enemy troops are attacking objective Bravo two. Attacking objective Bravo one. Bravo two lost. They've lost more than half of their troops. We have cleared objective Bravo one. Press on.
โย่กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OXYX ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Delta Force อีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะก็มาคอนเทนต์ในวันนี้เราก็ปืนที่เราจะมาเล่นในคลิปนี้ผมจะเล่นเจ้าปืนตัวนี้ที่ถืออยู่เลยนะครับทุกคนก็ให้ดูว่ามันคือปืนอะไรนะนี่คือปืน QBZ เก้าสิบห้า หนึ่ง Assault Rifle นั่นเองนะครับทุกคนก็บอกเลยว่า skin ปืนตัวนี้เป็นอะไรที่สวยมากๆนะครับทุกคนเพราะว่าแต่ละ skin ปืนที่เข้ามานี่คือแบบสวยจริงๆแต่ก็แปลกเหมือนกันนะว่าแทบจะไม่ค่อยเห็นใครหยิบเจ้าปืนตัวนี้มาเล่นสักทีนะครับทุกคนก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะก็หลังๆมานี่คือผมเห็นแต่ ซี ไอ แล้วก็ เอ็ม โฟร์ แล้วก็อะไรที่แบบปะปายกันนะครับทุกคนแต่ว่า QBZ เนี่ยคือน้อยมากที่ผมจะเห็นนะครับทุกคนก็วันเนี้ยผมก็เลยหยิบเจ้าตัวเนี้ยมาทำเป็นคอนเทนต์นั่นเองนะครับทุกคนนะก็โอเคของแต่งผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับของแต่งผมจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ละกันนะครับทุกคนก็เผื่อใครอยากจะเอาบิวนี้ไปใช้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะบอกข้อดีของเจ้าปืนตัวนี้ก่อนเจ้าปืนตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างนิ่งอยู่พอสมควรนะครับทุกคนแต่ว่าจุดขายของมันจะอยู่ที่ระยะการยิงครับก็คือสี่สิบสองเมตรก็คือมันไกลพอๆกับเอ่อพวกปืนอักตระกูลอักอะก็คือปืนของสายตอนนี้น่าจะเป็นของสาย Recon กับสาย Engineer ใช่ไหมก็นั่นแหละพอๆกันเลยระยะการยิงแล้วก็เรื่องกระสุนเอ่อมันมีปรับใหม่แล้วก็คือเหมือนจากกระสุนตอนแรกมันมีแค่แม็กสามสิบกับแม็กหกสิบใช่ไหมตอนนี้มันมีแม็กสี่สิบห้าแล้วก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าไม่ต้องการแบบกดค้างนานอะไรขนาดนั้นก็นะครับอย่างเหมือนผมอ่ะก็คือผมไม่ไม่ไม่ชอบเลยพวกแม็กที่แบบว่าแม็กสามสิบก็ไม่พอแม็กหกสิบมันก็เยอะเกินไปก็เลยใช้เป็นแม็กสี่สิบห้านั่นเองนะครับทุกคนก็คือเรากดค้างไปเลยคือจะได้ไม่ต้องกดนานขนาดนั้นพอหมดปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนแม็กนั่นเองนะครับทุกคนก็นั่นแหละตามนั้นก็ของแต่งผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือผมเน้นควบคุมแล้วก็เน้นแบบพวกคล่องตัวนะครับทุกคนก็คือควบคุมจะเป็นของแต่งแล้วก็คล่องตัวก็จะเป็นพวก calibrate นะครับทุกคนก็เน้นตามนี้เลยก็คือเน้นควบคุมเป็นหลักก็ เอ่อเวลาการวิ่งเวลาการโยกอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่าคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ให้ตัวละครเรามีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับทุกคนก็นั่นแหละตามนั้นก็โอเคป่ะไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวเราจะไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่ากับเจ้าปืน คิว บี แซด ปืนที่หลายคนมองข้ามแล้วก็แทบจะไม่มีใครหยิบมาเล่นเลยนะครับทุกคนโอเคไปครับ let's go โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิรบนะครับทุกคนนะก็โอเคมาเกมเพิ่งเริ่มด้วยจัดไป ยิงไปก่อนเลยครับ <laughs> ยิงไปก่อนเลยครับบอกเลย บอกเลยว่าเจ้าปืนตัวนี้ระยะการยิงมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับคุณประมาณถ้าจำไม่ผิดไม่รู้อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดน่าประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสองเมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ damage ของมันก็แรงกว่าเจ้า เอ็ม โฟร์ ด้วยนะทุกคน แรงกว่าเยอะเลย นั่นไงขนาด sniper ยังโดนอ่ะคิดดู sniper ยังโดนทุกคน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ยิงไปยิงไปอ้าวเพื่อนเก็บไปหมดแล้ว ตายจ้าตายจ้า เฮ้ยมีคนมามีคนมา ตายจ้า ตรงนู้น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 มีคนตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคน ถ้าจำไม่ผิดเห็น sniper ตายจ้าตายจ้า เอ้า โอ้โหรถถังเอารถถังมาขนาดนี้ใครจะสู้ได้แล้วโธ่ ปาระเบิดไปสองอันสองเม็ด บึ้ม เดี๋ยวมีคนเข้ามาแน่นอนผมมั่นใจ แดดไปโอเคแอบอยู่นี่แหละอันตรายครับทุกคน รอว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่านะ โอเคสวย ยิงปุ้งขึ้นไปยิงปุ้งขึ้นไป เดี๋ยวไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยถนัดทางที่แคบเท่าไหร่ นี่แหละอยู่นี่แหละ ปืดปืดเข้าไปโอ้ย sniper ยิงสวนมาเลย sniper ยิงสวนมาเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โอเคโอเค เริ่มหมดละเริ่มหมดละใจเย็นมีอยู่ข้างหน้าเรา บึ้ม <laughs> คุณหมอกระโดดเป็นกบเลยว่ะเมื่อกี้นี้ มันค่อนข้างนิ่งนะครับทุกคนเจ้าปืนตัวนี้ผมมั่นใจเลยว่ามันค่อนข้างนิ่งและและนิ่งมากๆด้วย ตายแล้วเหรอ เมื่อกี้เขาตายแล้วเหรอไม่ทันได้สังเกต หมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน ตายจ้าหัวแตกหัวแตกหัวแตก ยิงไปยิงไป รอคนเข้ามาทุกคนรอคนเข้ามาจะเข้ามาตอนไหนไม่รู้เนี่ย
Remain vigilant.
ตายจ้าสองหัวสองหัว เริ่มเลือกก่อนเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้าเรา ตาย โอ้โห ไม่ทันว่ะเยอะจริงแต่ว่าเจ้าปืนตัวเนี้ยข้อดีของมันคือความนิ่งไว้ทุกคนคือมันนิ่งมากพูดตรงว่ามันนิ่งจริง แล้วก็ระยะการยิงของมันคือไกลมากด้วยนะครับทุกคน พอๆกับอักเลยนะแต่ว่า เหมือนเหมือนอักเลยเว้ยแต่แค่แบบ damage damage มันมันแรงกว่าอักประมาณสองหน่วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด อืม แดดออกไป โอ้ยเกือบตาย เอาได้ได้หนึ่งตัวก็ยังดี ได้หนึ่งตัวมาก็ยังดี อือหือไม่ตายเลยวะ โดน sniper หลอยหลัง ถอยทัพด่วนถอยทัพด่วนเลย ว่าเดี๋ยวเราไปดักเล่นอีกทางหนึ่งดีกว่าวะแต่ว่า rank General นี่คือแบบว่าดึกๆนี่เห็นเขาบอกว่าเริ่มตึงใช่ไหม ผมว่าดึกๆอะเล่นง่ายกว่าตอนกลางวันอีกผมบอกให้เนี่ยผมก็เล่นประมาณตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อนตอนนี้ประมาณตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็ มีคนมามีคนมามีคนมา มีคนมามีคนเห็นเรา โอ้โห เขาสแกนไม่หยุดเลยอ่ะคือแบบสแกนแบบเขาสแกนแบบโอ้โหแบบเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งอยู่เฉยๆแล้วคือแบบว่าเขาเห็นเราอ่ะแล้วเขาวิ่งวิ่งเคลื่อนที่มาข้างหน้าเราอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคน ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีคนเข้ามาเว้ย ไม่ไปโอ้โหเนี่ยเนี่ยเห็นปะเอ้าติดติดอะไรอ่ะ โอ้ติด เซ็งเลยติดอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีคนมาเหรอ เล่นตัวนี้คือผมจะติดติดแบบกด control อย่างเดียวเลยคือคิดว่ามันจะเป็นดีวูฟไงเหมือนมันจะสไลด์ ไม่ได้ไกลไปไกลไปมันเกินระยะ มันเกินระยะว่ะ หมอบก่อนหมอบก่อน บรรจุกระสุน โอ้ย sniper เอา sniper เบื่อ sniper ว่ะเฮ้ย sniper นี่มันน่ารำคาญจริงๆ ตายตายคู่ไป จะโดน sniper สอยอีกไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ sniper อ่ะนั่นไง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 
Advise.
Enemy troops are attacking objective
โอ้โหนิดเดียวเอง โอเคขอบคุณครับคุณหมอ ตาย ดีนะคุณหมอเขาช่วยเราได้ไม่งั้นเราแย่แน่ๆ เดี๋ยวไปดู B บี หนึ่ง ก่อนรู้สึก บี หนึ่ง คือแบบ หัวแตกครับทุกคนหัวแตก ค่อยๆเล่นไปเว้ยไม่จำเป็นที่ต้องแบบ รีบเล่นอะไรขนาดนั้น sniper แล้วเหรอ sniper เนอร์ออกเลย ผมอยากรู้ว่า sniper อยู่ไหน ตาย เนี่ยดึกๆก็เล่นง่ายกว่ากันเยอะ ตาย กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว บี ทู โดนแล้ว โอเคสวย เติมด้วยก่อน มันเล่นง่ายนะเว้ยทุกคนเจ้า QBZ เนี่ยถ้ามันเล่นไป ตายโหระยะยิงไกลมากมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ใส่กระสุนอยู่เพื่อน เออผมลืมใช้ skill dash เลยว่ะ ติดเล่นดีวูฟบ่อยไงทุกคนผมก็เลยลืมใช้ skill แบบ skill ของตัวละครในเจ้าตัวเนี้ยมันเรียกว่านะวีลอนป่ะถ้าจำไม่ผิด ตายตายจ้าตายจ้า ค่อยๆยึดไปค่อยๆยึดไป โยนไป โยนไปโยนไปทำไมวะ โยนไปทำไมวะเมื่อกี้เนี้ย อุ้ย น่าเบื่อ sniper จริงๆเลยวะ ผมนี่เบื่อจริงเบื่อแบบเบื่อ sniper มากนะคือแบบมันพาให้ปวดหัวปวดประสาทจริงๆเลยคือแบบอะไรก็ไม่รู้ แล้วหาตัวไม่เจอด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะมันไปไหนก็ไม่รู้ จ้องแต่แบบหลอยยิงเราอย่างเดียวเลยโถ
Enemy troops are attacking objective Bravo two.
โยนไป ตายนั่นไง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 ดีนะเรานี่ก่อน บี หนึ่ง โดนละ จะมีคนมาแน่นอนนะครับทุกคน ตาย มีคนแฮ็กเรามีคนตรวจหาตำแหน่งเรา ตายหัวแตกจึ๊บโอ้ยแดดไม่ทันว่ะผมว่าแล้วว่ามีคนตรวจหาตำแหน่งเรา เอ้า
Strategic beacon ready to deploy.
ตะกี้ผมเล่นอะไรวะจะกด F แล้วไปกด G เฉยเลย เพราะตอนนั้นเป็นรถนี่หว่า เราสู้รถไม่ได้หรอก โยนโด่งไป
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
ตายจ้าตายจ้า ตายครับตายครับ ผมค่อยๆกระดื้อกระดื้อไปเรื่อยๆอ่ะคือแบบไม่อยากเดินบูแล้วอ่ะเหนื่อยแล้ว
Allied forces are attacking objective Bravo one.
ตาย ตาย มาแล้วมาแล้ว ตาย ต้องยึด บี หนึ่ง ให้ได้ โยนไป ตาย มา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 ข้างหน้าข้างหน้าเรา ไม่มีกระสุนแล้ววะ
Objective Bravo two lost.
ทำไรพี่ ตาย
They've lost more than half of their troops.
ตาย
Maintain defensive lines.
ตาย
We have cleared objective Bravo one.
ตาย
Press on.
สุดหมดแล้วพี่ ตาย เอากระสุนก่อน ซ้ายเข้า ใช่ปะ เขาเห็นตำแหน่งเราแล้วว่ะ ตาย
Allied forces are attacking
อือหือ เล็งไม่ทันว่ะโหนิดเดียวเอง เฮ้ย บี ทู โดนแล้ว โยน โยน sniper เหรอ ตาย sniper เหรอจ๊ะ
The enemy in objective Bravo two has been neutralized.
เฮ้ย เสียงอะไร เสียง เสียง เสียงเหมือนหมอ เหมือนหมอ จิ้มอะไรสักอย่างเมื่อกี้นี้
Allied forces are attacking objective Bravo one.
อือหือ โอ้โห sniper เจ้าเก่าที่ประจำ ของใส่ต้องเล่นในนี่แล้วแหละ ต้องเล่น ต้อง ต้องไปเอาเครื่อง เอาเครื่องนั้นออก เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบ เขาไป เขาไปตรงนู้นเยอะอะ ผมจะต้องล้างเครื่องตัวนี้ออก เพราะว่ายังไงเขาต้องวางเครื่องไว้แน่นอนยังไงผมว่าแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห หลบไม่ทัน skill dash ก็ไม่มี <laughs> แล้วอยู่มุมสูงด้วยนะ เหงาเลยทีนี้ <laughs> ย้อนกลับมาจุด C ผมเหงาเลย รอทีนี้รอคนอย่างเดียว เออแต่ก็ดีนะ เพราะว่าปกติผมเล่นแต่ละครไอตัวละครไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่วีลอนอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ดีบูฟ เออผมเล่นแต่ดีบูฟไง ก็เลย รู้สึกว่ามัน
Form new defensive lines and keep the enemy out.
มันพิ้วกว่าไง แต่ ก็ตัวนี้มันมีอะไร มัน มัน มันไม่ค่อยพิ้วอ่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า อุปกรณ์การทำลายล้างของเจ้าตัววีลอนเนี่ย มันครบครันกว่าเจ้า โอ้ย ขอโทษ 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 รถถังเขา รถถังเขา เขากลัวเราเว้ย เขารอเรา
Be advised,
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วข้างหน้า
enemy troops are attacking up.
โอ้โห ไม่น่าไปกด คิว เลยโอ้ย กด คิว แล้วเอียงออกเมื่อกี้เป้า เป้าเสียเลย เฮ้ย ซีโดนไวเกิน ไม่เอานะเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
The enemy has taken objective Charlie.
โอ้ยโอ้ยใจเย็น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  ระเบิดทำลายล้างไป ต้องขึ้น C ให้ได้อะ ตอนเนี้ย เฮ้ย C เราถูกเราเรายึดได้แล้ว ทำไรหมอหมอทำลายหมอทำลาย ต้องมีคนน็อกบ้างละ มีมีไอหมอมาละไอหมอมาละไอหมอขึ้นบนแน่นอน หมอหมออยู่นี่หมอ เฮ้ยเอ้าไม่ขึ้นล่ะ
Be advised, enemy troops are attacking us.
ตายหมอหมอตาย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  พุ่งเข้าไป ไป เฮ้ยผมยิงแรงผมวะเนี่ย มีคนตามหลังมา ตาย ข้างหน้าเราคนหนึ่ง ไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา ออก ไป
Strategic beacon deployed. The enemy has taken objective Charlie.
เขาจะเห็นเราปะวะ เขาคงหาเราอยู่อ่ะคนนั้นอ่ะ ไม่ต้องหาเพื่อน
Forces are down to half.
เดี๋ยวฉันไปหา
Sector will be ours.
ตาย ซีจะโดนแล้วซีจะโดนแล้วซีโดนแล้ว แอบก่อนโอเคกระสุนหมดแล้ววะ
Strategic beacon ready to deploy.
ไอเนี่ยบอทปะวะบอทหรือคนวะเมื่อกี้ ตาย แดดหนีก่อน มีรถว่ะ ออกไปสวย อยากได้กระสุนมากเลยตอนนี้ไม่มีกระสุนเลย อือหือเลือกไม่ถูกเลยจะเอาตัวไหน <laughs> เรียบร้อยเสียพื้นที่เรียบร้อยครับทุกคน
Charlie is occupied by enemy forces.
โอเคไม่เป็นไร มีเวลาเออดีเหมือนกันนะเสียพื้นที่ไปเราจะได้มีพื้นที่เล่น รู้สึกว่าเกมนี้มือขึ้นเลยคือผมยิงได้เยอะมากเลยรู้สึก จากปกติไม่ได้แบบยิงเยอะอะไรขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยมีคนเคาะว่ะมีคนเคาะว่ะมีคนเคาะว่ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยเขาเห็นเราเขาเห็นเราเขาเห็นเรา ต้องเล่นดีๆว่ะ
Defend this sector, whatever it takes.
ตายตาย มันแรงนะเว้ย คิว บี แซด เอ้ยมันมันนิ่งนะเว้ย คิว บี แซด อะเล่นดีๆอะผมบอกให้โคตรโกงเลย เล่นดีๆนี่อย่างโกงนะ คิว บี แซด เนี่ย รถมาปะ รอรอรอ สวยงามเพื่อน มอบตาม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  reload โอเคสวย ตาย โอ้มอบตาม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 ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one.
โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนไหนสกอร์อยู่ที่ ห้าสิบแปด kill เว้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคสวยไปเล่นใหม่เล่นใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
Roger that. Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one.
ค่อยๆหลบ ไป ผมว่าค่อยๆเล่น ค่อยๆสะกิดไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย รถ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 อยู่นู่น รอรถรอรถ เหมือนรถจะวิ่งมา รถไปไหนอะ โอเค
Artillery barrage ready.
ตายโอ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเหรอ ตรงไหนวะ เมื่อกี้วิถีกระสุนอยู่โอเคสวยเจอละ ผมเห็นจากข้างหลังอะ ใช่ปะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one.
ช่วยเพื่อนดีกว่าปาขึ้นไป อย่างน้อยให้เพื่อนเรานี่ได้อยู่อ้าวมีคนน็อกว่ะ ตาย ตาย อื้อหือเรียบร้อย <laughs> ตาย มันดีกว่าวีลอนเนี่ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
เอาติดติดมั่วแล้วกดมั่วเลยทีนี้ วีลอนยิงวัดยิงมันมากทุกคนผมบอกให้ยิงมันมาก
The enemy has taken objective Delta one.
ตาย ผมเห็นข้างบนอ่ะเห็นข้างบนคนหนึ่ง โอเคสวย โอเค กล่องกระสุนอยู่นี่แจ๋วเลยเดี๋ยว
The enemy is more than halfway depleted.
knock up ก่อน knock up ซะหน่อย
Keep guarding the sector.
knock up ซะหน่อย โอเคสวย
Combatants in objective Delta one
มันจะมีคนอยู่ตรงนู้น
have been eliminated.
โอเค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  โยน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 
Artillery barrage ready.
ตาย เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta two.
เหมือนฝั่งนู้นจะมา ตายแล้วเหรอ ไวจัง โอ้โหหน้าจอแบบเป็นหน้าจอขาวดำอ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์ฝั่งรถฝั่งนู้นก่อนเพราะว่า
Enemy has taken objective Delta two.
บี สอง โดน แล้ว บี หนึ่งเรากันไม่ได้แล้วแหละ
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one.
ตาย ผมเห็นรถที่คันหนึ่งอ่ะไปไหนแล้วล่ะรถยิงระเบิดอ่ะ
Attention, objective Delta two is now under enemy control.
ตายเอ้ยโอ้โหนึกว่าตายแล้วโถผมก็เลยกดออกจากสโคปประมาทเลยผมประมาทล้วนๆเลยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้พลาดประมาทเฉยเลย
Allied forces are attacking objective Delta two.
รอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Roger that. Artillery barrage incoming.
หน้ามืดว่ะ
Be advised,
ออกนอกเขตแล้วหน้ามืด
enemy troops are attacking objective Delta one.
อุ้ยคนเยอะคนเยอะมากเลยกระสุนมาจากไหนก็เต็มไปหมดเลยตายเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนโอ้ยิงมันว่ะตอนนี้บอกเลยโอ้ยอะไรวะ
Enemy troops are attacking objective Delta one.
โดนจากข้างหลังอะตรงไหนอะไหนวะไม่โดนอีกแล้วใจเย็นดี
We have cleared objective Delta two. Press on.
โอเคเดี๋ยวหมอบเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวหมอบเดี๋ยวนั่งอยู่นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้
Dwindling. Hold the line.
จุดนี้คือจุดดักยิงของแท้เลยบอกเลยนู่นตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคนย้ายออกไปใจสวยไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บมีบนเนินเขาคนหนึ่งอ่ะจะไปทางเนินเขาก็ไม่ได้วะทุกคนเพราะว่าเขาดักอยู่อ้าวไอ้รถนี่ไปอีกแล้วโอ้ไม่ทันว่ะโอเคมา บี ทู แจ๋วดิตายบึ้มเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยบอกเลยว่าของจริง
Objective Delta one, lost.
เฮ้ยมีคนหนึ่งอ่ะผมเห็นมีคนหนึ่งแต่ตอนเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
Strategic beacon deployed.
ตาย ตายยึดได้ปะยึดได้โอเคสวย
Objective Delta one was captured by enemy forces.
อุ้ยควันหมอนี่มันยังไงวะเนี่ย
They're almost gone.
วุ่นวายจริงๆเลยควันหมอเนี่ย
Make sure that we get this final victory.
โอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Roger that. Artillery barrage incoming.
ระเบิดไป
Strategic beacon ready to deploy.
knock up ไป dash ไปข้างหน้าทีเดียว
Missile drop to target location.
โอเค
Allied forces are taking objective Delta one. Reinforce fire support.
ทันเปล่าผมว่ายังไงก็ชนะเอ้าเพื่อนเราเพื่อนเราโอเคโอเคหลอนนิดนึงหลอนนิดนึงอยู่ๆก็กระโดดมาโถเป็นใครใครก็หลอนทั้งนั้นแหละ <laughs> เฮ้ยโอ้โหวางนี้เลยเหรอเพื่อนเกิดใหญ่เอาจริงเห รอ
Vehicle drop to target location.
ไม่กันเกิดใหญ่เลยเหรอ
Smoke screen incoming.
เฮ้ย
Strategic beacon deployed.
อยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยไม่มีระเบิดว่ะไปเล่นเขาไม่ได้ว่ะ
Smoke barrage ready.
สวย ตาย
Artillery barrage ready.
ทำไรเพื่อนทำไรเพื่อน ทำไร เพื่อน
Allied forces are taking objective Delta one.
ฉันแอบนอนอยู่นี่นะครับเพื่อนๆ
Reinforce fire support. Guided missiles launched.
อื ม ตายครับ นิดเดียว กระสุนจะหมดแล้ววะ
Guided missile ready.
ทันเปล่าวะเนี่ย
Allied forces are taking objective Delta.
โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน
And secure the sector.
ทันฮะ บอกเลย
Operation accomplished.
ทันแน่นอน ชนะสวยๆครับทุกคน ไหนขอดูสกอร์ดิ ยิงไปเท่าไหร่วะ ยังไม่รู้เรื่องเลย best score ปะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ best score กับเขาว่ะทุกคนโหเสียดายจัดเลย อุตส่าห์เล่นแบบตั้งใจเล่นนะเนี่ย โฟกัสเต็มที่เลยเนี่ย ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โหแปดสิบสอง kill ใช้ได้บอกเลย โอ้โห อย่างกับบอยแบนด์เลยทีมเรา วีรอนหมดเลยวะ <laughs> โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะกับเจ้า QBZ กระบอกนี้ทุกคนผมบอกเลยว่าเจ้าปืนนี้เป็นปืนที่น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับทุกคนทั้งนิ่งแล้วก็แรงแล้วก็ระยะการยิงที่ไกลมากๆนะครับทุกคนก็เหมือนอักเลยนะทุกคนก็เจ้าปืนตัวนี้ระยะการยิงอยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรโอ้โหไกลมากๆนะพูดตรงว่าไกลมากๆสำหรับสายยิงไกลนะครับทุกคนก็นั่นแหละตามนั้นก็โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะทุกคนมาเล่นเจ้า QBZ ให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็สนุกสนานกับเจ้าปืนตัวนี้นะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแหละเพราะว่าปืนตัวนี้ที่ผมเล่นมาผมแทบจะไม่ค่อยเห็นใครหยิบเอามาเล่นเลยนะครับทุกคนต่อให้ skin มันสวยก็จริงนะก็ยังไม่เห็นมีใครเล่นสักทีนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่เจอนะอย่างหลักๆเลยหลังๆมาเนี่ยก็คือจะเป็น QBZ กับ เอ็ม โฟร์ นะครับทุกคนก็คือ เอ็ม โฟร์ นี่คือแบบคนเล่นกันเยอะมากๆก็ช่วงนี้ซีซั่นนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า meta ใช่ไหมตั้งแต่ ซี ไอ มัน nerf ลงใช่ไหมครับทุกคนก็นั่นแหละตามนั้นก็โอเคคลิปนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรผมจะมาเล่นปืนไหนหรือคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเจ้าเกมตัวนี้ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับทุกคนส่วนคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ